เผยคะแนน iPhone SE 2020 จากทาง DxOMark ทำคะแนนกล้องหลังได้ 101 คะแนน เท่ากับ iPhone XR เผยคะแนน iPhone SE 2020 จากทาง DxOMark ทำคะแนนกล้องหลังได้ 101 คะแนน เท่ากับ iPhone XR ล่าสุด iPhone SE 2020 ได้ถูกทาง DxOMark นำไปทดสอบสมรรถภาพของกล้องถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วครับ โดยทำคะแนนกล้องหลังได้ถึง 101 คะแนน เท่ากับ iPhone XR และกล้องหน้าทำคะแนนได้ 84 คะแนนครับ ซึ่ง iPhone SE 2020 มีชุดกล้องเหมือนกับ iPhone XR โดยเป็นกล้องหลังตัวเดียวความละเอียด 12 ล้านพิกเซล รูรับแสง f1.8 พร้อมด้วยระบบ PDAF OIS และซูมไกลสูงสุด 5 เท่าครับ และมีกล้องหน้าความละเอียด 7 ล้านพิกเซล รูรับแสง f2.2 เป็นเลนส์ fix focus นะครับ โดยภาพรวมแล้วทาง DxOMark ให้ความเห็นว่า iPhone SE 2020 มีการวัดแสงและค่าคอนทราสต์ที่ดีมากจากระบบ Auto HDR ซึ่งทำงานได้ดีทั้งการถ่ายภาพในที่ร่มและกลางแจ้ง และยังมีการแสดงสีสันที่เที่ยงตรงอีกด้วยครับ พร้อมทั้งยังมีระบบ Auto Focus ที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ว่องไว และเสถียร แต่ยังมีจุดอ่อนเรื่อง noise และภาพไม่คมเมื่อถ่ายในที่แสงน้อยครับ ส่วนการเซลฟี่ของ iPhone SE ถือว่าอยู่ในเกณฑ์พอใช้ครับ แต่ยังไม่ค่อยเสถียรนะครับ อาจพูดได้ว่าจุดอ่อนของกล้อง iPhone SE คือการถ่ายภาพแบบแสงน้อย ด้วยข้อจำกัดของตัวกล้อง และไม่มีโหมดถ่ายภาพกลางคืน เข้ามาช่วยเหมือนกับ Smartphone รุ่นทั่วไปนั่นเองครับ ดูแล้วเป็นสเปคกล้องที่ธรรมดามากครับ แต่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับ